กระแทกกันทีนึงนี่ปุ๊กปักปุ๊กปักโอ้โห โหเด้งแบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยนะคือกำลังของเครื่องเนี่ยมันแรงมากนะครับเหยียบเบรกไปเนี่ยระยะเบรกเนี่ยมันต้องหยุดแล้วดิผมรู้สึกว่าของเดิมไม่จบ โอ้โห นี่คือเสียงของความสนุกสนานนะครับ แล้วก็เป็นเสียงของความเร้าใจจริงๆนะครับจาก BMW M340i นะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ ได้อยู่กับรถยนต์ BM ที่เรียกว่าขับสนุกที่สุดนะใน variant ของ BMW Series 3 ทั้งหมดนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง sinassada เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพามาดูซีรีส์3ที่เรียกได้ว่าเป็น M ในราคาที่ย่อมเยาแล้วกันเนอะเพราะว่าราคาเขาเนี่ยเป็นราคาที่เร้าใจมากๆนะครับ ด้านหลังของ BMW M340i เนี่ยโอ้โหหน้าตาเนี่ยถ้าเกิดเราดูจริงๆรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดู low profile เนอะตัวท่ออะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เหมือนเอามาจากตัวเริ่มต้นของเขาเลยเหมือนพวกซีรีส์3 20D อะไรแบบนี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว 320D 330e เนี่ยเขาอัพมาให้หน้าตาเหมือนเขานะจริงๆแล้วเขาไม่ได้หน้าตาเปลี่ยนแปลงเลยแต่แค่ตัวเริ่มต้นเนี่ยเขาอัพให้หน้าตาเหมือน 340i เท่านั้นเองนะครับด้านหลังของ M340i เนี่ยเซอร์ไพรส์ที่สุดเลยคือฝาท้ายครับฝาท้ายเนี่ยมี capacity มาให้ใช้ทั้งหมด 480 ลิตรเลยนะ ใหญ่มากเลยนะครับ คือเราใช้ 330e อยู่จะรู้สึกว่า capacity เขาเนี่ยมันแคบเหลือเกินนะครับ ตัว trunk floor ตรงนี้เนี่ยเขาจะยกมาให้ระนาบเดียวกันเลย แต่พอมาเป็น 340i เนี่ยมันไม่จำเป็นที่ต้องมีแบตเตอรี่ของตัว plug-in hybrid ใช่ไหมครับ เขาก็มีพื้นที่ในการใช้สอยเนี่ยด้านหลังเนี่ยเยอะมากๆเลยนะ รวมถึงมี ฟังก์ชันของตัวเบาะหลังที่สามารถพับได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถเก็บรองโหลดต่างๆ ได้แบบดีมากๆเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจาก BMW Series 3 อื่นๆ เพิ่มเติมเนี่ยคือ ตัวล้อครับ ตัวล้อเนี่ยเป็น M Double Spoke Bicolor Jet Black นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เรียกได้ว่าเฉพาะ 340i จริงๆนะครับ ก็หน้าตาก็คือจะดุดัน ด้านหลังเนี่ยจะให้มากว้างกว่าด้านหน้าสักนิดนึงนะครับ เป็นหน้ากว้างขนาด 8.5 นิ้วนะครับ รัดมากับยาง 255 35 R19 นะครับ อันนี้ใส่Pirelli P Zero มาให้เลยนะ ด้านหน้าเนี่ยล้อกว้างอยู่ที่ 8 นิ้วนะครับ รัดมากับยาง 225 40 R19 นะครับ แล้วก็fitment ของรถเนี่ยผมมองว่าเขาให้มาค่อนข้างที่จะลงตัวนะครับ ก็ไม่ได้ดูแบบโอ้โหล้อใหญ่จนเกินไปเลย ตัวกระจกเนี่ยเขาให้มาเป็นกระจกทรง M นะ อันนี้เป็นหน้าตาก็จะแตกต่างจากซีรีส์3ทั่วๆไปเหมือนกัน เขาก็จะมีครีบที่รีดอากาศมาให้นะครับ หลายคนซื้อไปก็ไปเปลี่ยนตัวครอบกระจกเนี่ยให้เป็นทรงนี้กันนะครับ เพราะว่ามันก็ดูดุดันแล้วก็ดูสวยจริงๆนะครับ ตัวเบรกเนี่ยเป็นเบรก msport ที่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ fade นะครับ ใครซื้อ M340i ไปแนะนำว่าไปอัปเกรดเป็นเบรก Mperformance จะดีกว่านะ ส่วนตัวนะครับคิดว่าอย่างนั้น เพราะว่าขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบ มันน่าจะดีกว่านี้นะครับมันรู้สึกทำให้ความมั่นใจเนี่ยมัน drop ไปเลยนะครับส่วนด้านหน้าของ M340i เนี่ยก็ยังหน้าตาจะเหมือนรุ่นอื่นๆของซีรีส์3นะครับก็ยังจะเป็นไฟหน้าแบบ BMW Individual นะครับอันนี้ก็จะเป็นโคมดำมาให้จากตัวโรงงานเลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแหละสวยงามมากๆนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างเนี่ยคือกระจังหน้าที่มันไม่ได้เป็นทรงแบบแนวตั้งแบบนี้แหละก็จะเป็นทรงแบบเหมือน เป็นกระจังหน้าทรงแนวนอนที่คล้ายๆกับว่าเอกสิทธิ์เฉพาะ M340i จริงๆนะครับก็หลายคนก็ชอบนะแล้วก็ใส่เป็นแบบ Black Kidney Grille แบบนี้มาให้เลยก็สปอร์ตดุดันดีเหมือนกันนะครับอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากซีรีส์3ทั้งหมดเนี่ยคือรถคันนี้เนี่ยไม่มีกล้อง 360 องศามาให้นะเป็นแค่กล้องถอยหลังอย่างเดียวอันนี้แอบน่าเสียดายนิดนึงใครซื้อไปจะรู้สึกแบบหน่อยๆนิดนึงนะทำไมเขาตัดออปชันนี้ออกไปทั้งที่รถราคามันก็สูงกว่าเสียดายเหมือนกันนะครับภายในของ M340i เนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากซีรีส์3ทั่วๆไปเนี่ยคือลาย Kevlar ที่ให้มาจากโรงงานเลยนะอันนี้สวยมากเลยนะครับคือไม่ต้องไปหาเปลี่ยนเลยอะอยากได้อย่างเนี้ยมาใน 330e ของตัวเองเหมือนกันแบบสวยจริงๆนะครับคือขับแล้วรู้สึกแบบมีความแตกต่างจริงๆนะครับหน้าจอของ M340i ก็ยังจะเป็นหน้าจอที่เหมือนในซีรีส์3ทุกๆรุ่นของเขาอยู่ก็ยังเป็น BMW Curve Display นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมี ขนาดที่มาแบบให้ใช้แบบจุใจจริงๆนะครับใหญ่มากๆเลยนะปุ่มลัดต่างๆเนี่ยเอาออกไปหมดเลยนะครับก็ไปรวมอยู่ในนี้หมดเลยนะครับพร้อมระบบปฏิบัติการ iDrive 8 นะครับก็ปุ่มลัดที่เราเคยคุ้นชินในซีรีส์3ของเราที่จะเป็น 1 2 3 4 แล้วเราสามารถที่จะกด preset ได้ว่าฟังก์ชันเลข1เนี่ยขอเป็นอะไรฟังก์ชัน2เป็นอะไรแบบนี้ไม่มีให้ใช้แล้วเสียดายมากเลยนะครับด้วยความที่แบบเป็น iDrive 8 เนี่ยเขาก็จะมีฟังก์ชันของแอปพลิเคชัน My BMW นะครับ sync กับตัวรถได้ อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะล็อกอินจากตัวโทรศัพท์มือถือนะครับหรือว่าจะล็อกอินในตัวรถเนี่ย preset ที่เราใช้ในรถยนต์ BMW คันอื่นๆเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาอยู่ใน BMW คันนี้ได้เหมือนกันนะครับเรียกว่า BMW Connected Drive นะครับแล้วก็มีแพ็กเกจของ BMW Connected Professional มาให้ด้วยอันเนี้ยใช้งานจริงๆนะแอบเสียบติดเหมือนกันนะใช้งานดีมากๆเลยนะเรากดเข้าไปเนี่ยปุ๊บแล้วก็สามารถที่จะล็อกอินโปรไฟล์ของเราใน BMW สมมติว่าสินขับ 330e อยู่แล้วสินมานั่งใน M340i แล้วก็ล็อกอินเข้าไปเนี่ย preset ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น sound เครื่องเสียงอะไรพวกนี้มันก็จะมาอยู่ในรถคันนี้แหละครับเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยก็จะ setting ที่มันแตกต่างจากรถคันเก่าเนี่ยน้อยลงมากๆเลยจะมีความเป็นตัวของตัวเราเนี่ยอยู่ในรถคันนี้เนี่ยสูงมากอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ ใครใช้ BMW อยู่ก็น่าจะติดใจกันทั้งนั้นนะครับตัวคอนโซลตรงนี้เนี่ยเขาบุหนัง Sensatec มาอันนี้เป็นเบาะหนังที่ให้เลียนกับตัวหนังสัตว์นะครับรวมถึง Sound System ในตัวรถเนี่ยเป็น Harman Kardon ที่เรียกได้ว่าโอ้โหเสียงดีแบบใสกิ๊บนะครับชอบมากๆเลยนะครับ Panoramic Sunroof ก็มีมาให้ใช้ตามสไตล์รถยนต์ BMW Series 3ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหก็ใช้งานจริงๆก็ดีเหมือนกันนะโปร่งมากเราเคยไปต่างจังหวัดแล้วเราเปิดแบบนี้ครับโอ้โหฟินสุดๆนะครับ BMW Live Cockpit ตรงนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่แบบอลังการมากเลยนะแล้วก็โชว์ฟังก์ชัน การใช้งานต่างๆเนี่ยเรียกได้ว่าแบบจัดเต็มนะคือมากันแบบครบถ้วนมากๆเลยนะครับเราสามารถที่จะเลือกคอนเทนต์ที่จะให้โชว์เนี่ยผ่านตัวพวงมาลัยตรงนี้ได้ใช้งานสะดวกมากๆเลยนะครับรวมถึงมี Head Up Display มาให้ด้วยนะก็ Head Up Display ก็จะเป็นกราฟิกที่ดูทันสมัยมากขึ้นแล้วก็มีความแบบ detail art ต่างๆเนี่ยก็จะมีความ dynamic มากขึ้นให้อารมณ์ในความเร้าใจสุดๆนะครับรวมถึงภายในเนี่ยหนังที่ให้มาเนี่ยเป็น Vernasca แบบในซีรีส์7เลยตัวเนี้ยคือนั่งแล้วรู้สึกกระชับมากๆเลยนะครับไม่ได้ออกนุ่มนะอันนี้ออกแนวสปอร์ตสปอร์ตแต่ใช้ไปเรื่อยๆจะรู้สึกว่าเบาะก็จะนุ่มขึ้นด้วยนะเดี๋ยวเราลองขับกันดีกว่าว่า feeling ของ M340i คันนี้จะเป็นยังไงครับ Feeling ของ M340i เนี่ยมันคือรถสปอร์ตคันเลยนะบอกเลยนะหน้าตานี่ดูเรียบร้อยมากนะใครที่ชอบรถสปอร์ตแบบหน้าตาแบบ low profile ไม่ได้แบบสปอร์ตแบบตะโกนรถมันยังอยู่หน้าตาเรียบร้อยอยู่คันนี้เนี่ยโอ้โหตอบโจทย์สุดๆนะครับเครื่องยนต์ของ M340i เนี่ยก็เป็นเครื่องยนต์ B58 นะครับเป็นเครื่อง Inline 6 นะครับขนาดความจุอยู่ที่ 3.0 ลิตรบวกกับเทคโนโลยี Twin Power Turbo ของ BMW นะครับพละกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 387 แรงม้าเลยนะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยสูงถึง 500 นิวตันเมตรนะครับรวมถึงตัวเกียร์ที่ให้มาเนี่ยเป็น Steptronic นะครับ8 จังหวะเป็นคลัตช์เดี่ยวไม่ได้เป็นคลัตช์คู่นะคันนี้เป็นคลัตช์เดี่ยวนะครับ กระแทกกันทีนึงนี่ก็ปุกปักปุกปักนะครับรวมถึงมีเสียง popping ด้านหลังด้วยนะแล้วก็คันนี้เนี่ยมี Iconic Sound ด้วยนะครับ Iconic Sound ก็จะมีเสียงสังเคราะห์ที่แบบใส่มาให้แบบเบาๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียง popping แบบเป็นเสียงสังเคราะห์ popping เบาๆนะครับรวมถึงตัวเสียงเครื่องตัวนี้เหมือนกันนะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เข้าไปอีกนะครับลำพังตัวรถเองเนี่ยด้วย กฎ ควบคุมไอเสียที่ต่างประเทศเนี่ยมันเข้มงวดมากๆคราวนี้เนี่ยทาง BMW มันก็จะ จูนเครื่องยนต์เนี่ยให้มีเสียงดังได้ไม่ค่อยแบบได้อรรถรสก็มี Iconic Sound พวกนี้นะครับมาช่วยเพิ่มอรรถรสในการขับขี่ให้มันมี อารมณ์ในการขับขี่ที่มันดีขึ้นนะครับระบบขับเคลื่อนเนี่ยคันนี้เนี่ยใส่เป็น xDrive มานะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับด้วยพละกำลังแรงม้าแรงบิดสูงขนาดนี้เนี่ยก็เลยใส่เป็น xDrive มาทำให้รถคันนี้เนี่ยเสถียรภาพในการขับขี่เนี่ยมันขับดีจริงๆครับแล้วก็มี msport Diff มาด้วยนะ msport Diff มันก็จะทำงาน engage กับตัวล้อต่างๆเนี่ยระบบขับเคลื่อนเขาจะทำงานมาเถื่อนขึ้น ส่งมอบกำลังจากตัวเครื่องยนต์ลงล้อได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับถังน้ำมันเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมี capacity อยู่ที่ 59 ลิตรนะครับอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเต็มถังเนี่ยเขาเคลมกันอยู่ที่ 13 นะครับใน paper เคลม 13 ขับจริงเมื่อวานในกรุงเทพ 5.6 กิโลเมตรต่อลิตร <laughs> แบบโอ้โห แต่เราก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่ามันเป็นรถระดับ High Performance แบบนี้เนี่ยเรื่องประหยัดเนี่ยเขาไม่พูดถึงกันอยู่แล้วนะครับเขาพูดถึงในเรื่องของ สมรรถนะในการขับขี่เป็นหลักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนซีรีส์3เลยนะใครซื้อไปแล้วเนี่ยอยากได้แบบฟังก์ชันการใช้งานแบบเบาะหนังนะครับแบบนั่งสบายไปไหนมาไหนก็ง่ายทุกของก็ไม่ได้แบบลำบากอะไรเงี้ยแล้วก็เบาะหลังเขาก็พับได้ด้วยมันเหมือนซีรีส์3หมดเลยแหละเอาจริงๆหน้าตาก็เหมือนกันเลยด้วยความที่มันเป็น msport เนี่ยเขาใส่ Aerodynamic ที่เป็น msport Pro นะครับชื่อของเขาเนี่ย msport Pro ก็ใส่มาให้รถเนี่ยดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับเบรกเนี่ยที่เราได้พูดไปเนี่ยด้านหน้าเนี่ยดิสเบรกเนี่ยให้มาขนาด 385มิลลิเมตรเนาะด้านหลังเป็น 380 มิลนะครับไม่พอผมบอกเลยคันนี้ใครซื้อไปเนี่ยแนะนำว่าให้ไปอัปเกรดนะครับเป็นเบรก Mperformance เลยถึงแม้ว่าเบรกที่เขาจะให้มาเนี่ยคาลิปเปอร์ด้านหน้านี่เป็น4 pot เลยนะด้านหลังเป็น single pot ใช่ปะไม่อยู่คือขับแล้ว fade นะครับรู้สึกว่ามันต้องให้ความมั่นใจกว่านี้คือกำลังของเครื่องเนี่ยมันแรงมากนะครับระดับแบบเกือบ400ม้ามีทอนิดหน่อยผมรู้สึกว่ามัน standard เกินไปอ่ะแล้วมันทำให้ความมั่นใจในการขับขี่เนี่ยมัน drop ไปหมดเลยอ่ะคือเราแรงขนาดนี้อัดแบบโอ้โหกระแทกป้าขนาดนี้เหยียบเบรกไปเนี่ยระยะเบรกเนี่ยมันต้องหยุดแล้วดิมันต้องแบบไปเร็วมันก็ต้องหยุดเร็วใช่ป่ะแต่เนี้ยมันไปเร็วแต่มันหยุดช้ามันรู้สึกว่าเบรกมันค่อนข้างที่จะ fade นะครับ แนะนำเลยว่าซื้อไปจริงๆอ่ะอย่าไปแบบคิดว่าเบรกแดงแล้วจะเบรกดีนะไม่เกี่ยวนะ คือ ไปเปลี่ยนเป็นเบรก Mperformance นะครับรับรองว่าคุณจะขับรถคันนี้เนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับช่วงล่างของ M340i เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบ Adaptive M นะครับด้านหน้าโครงสร้างของตัวช่วงล่างหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบ 5 Link นะครับแต่เมื่อเราขับเป็นโหมดสปอร์ตแล้วเนี่ยมันจะมีความแบบโอ้โหเด้งแบบปุ๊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 บอย่างนี้เลยนะมันจะรู้สึกแตกต่างเลยเพราะว่าโช้คอัพเนี่ยมันเป็นโช้คอัพไฟฟ้านะครับสามารถที่จะปรับได้อันนี้ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับผมรู้สึกว่าของเดิมไม่จบ น้ำหนักของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ตัน8เท่านั้นเองนะครับใช้งานจริงๆก็โอ้โห รู้สึกไม่อุ้ยอ้ายเลยนะครับแบบกับ sizing ขนาดนี้นะครับรู้สึกว่าใช้งานจริงๆก็ง่ายมากๆเลยนะครับ feeling ตัวพวงมาลัยเนี่ยแม่นยำคมน้ำหนักดีตามสไตล์รถยนต์ BMW อยู่แล้วนะครับสิ่งที่พูดเสมอว่า BMW เนี่ยทำพวงมาลัยมา weight น้ำหนักมาแจ๋วที่สุดนะครับดีที่สุดเลยเดี๋ยวเราไปดู0ถึง100กันนะว่า0ถึง100ของ M340i คันนี้เนี่ยจะสนุกขนาดไหนครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำ0ถึง100ใน M340i Sport Mode นะฮะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ3 2ไปครับ100แล้ว รู้สึกไหมว่าเวลาเรากดคันเร่งแล้วเนี่ยมันจะไม่ไปทันทีเลยมันจะมีความแบบขอคิดก่อนแล้วก็ต้องกระจายแรงขับไปข้างหน้าเท่าไหร่ข้างหลังเท่าไหร่ตามสไตล์รถยนต์ขับ4เลยนะเหมือนเราเคยทำ Audi RS กันไปเราจำได้ไหมที่แบบเวลาขับแล้วมันจะแบบขอคิดก่อนเนี่ยนิดนึงแบบเฮ้ย เอาล้อหน้าเท่าไหร่ดีหลังเท่าไหร่ดีอย่างเงี้ยมันจะมีอย่างเงี้ยแหลกอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับเวลาเราขับเนี่ยจะรู้สึก กดแล้วมันแบบเอ๊ะทำไมมันไม่ทันทีเลยอย่างเราขับ 330e เนี่ยกดปุ๊บเนี่ยไฟฟ้าดันเลยนะแบบปุ๊บดันก่อนแล้วเครื่องยนต์ค่อยตามอะไรแบบนี้มันจะมีความช่วยกันอยู่นะครับแต่พอมาเป็น Pure Engine นะครับแล้วก็ขับ 4 ด้วยเนี่ยก็จะมี lag ในเรื่องของอัตราเร่งสักนิดหนึ่งนะครับเอาไปลองขับอะไรจะรู้สึกว่าอาจจะต้องกดเผื่อไปก่อนสมมติว่าคิดแล้วเนี่ยมาเนี่ยกดรอไว้ก่อนเลยสักประมาณแบบเกือบวิอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับพอมันมาแล้วเนี่ยมันมาแบบ ใส่เต็มแรงเลยนะครับขับสนุกมากๆนะครับแล้วใครจะซื้อ M340i ล่ะโอ้โหนี่ คนที่ชอบการขับรถนะครับและอยากได้รถยนต์ High Performance ที่ราคาย่อมเยานะครับ คันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตอบโจทย์สุดๆเลยนะครับไม่ได้หมายเรื่องความประหยัดนะบอกก่อนเพราะว่ามันไม่ได้สร้างมาให้ประหยัดอยู่แล้วนะครับสร้างมาให้แบบ เป็นรถที่คุ้มค่ามากๆเลยนะจ่ายเงินแค่4ล้านเท่านั้นเองก็ได้ performance ระดับแบบโอ้โห0 ถึง 100นี่กระแทกกันทีหนึ่งนี่คือชนซุปเปอร์คาร์แล้วนะมันแรงจริงๆนะครับแล้วก็ได้ระบบขับ4การทำงานแบบเอกสิทธิ์เฉพาะ BMW จริงๆในเรื่องของ X-Drive นะครับโหขับสนุกมากๆแล้วก็ grip เนี่ยทำได้แบบดีจริงๆมั่นใจมากๆเสถียรภาพในการขับขี่เนี่ยสูงสุดนะครับรับรองว่าคุณจะต้องหลงรัก M340i คันนี้แน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ feeling การขับขี่ของ BMW M340i นะโอ้โหหน้าตานี่แบบดู low profile มากแต่ขับมาทีนึงนี่คือโหนี่มัน M3 ย่อมๆเลยนะขับดีมากๆเลยนะครับสำหรับราคาของ M340i นะครับราคาอยู่ที่ 4,099,000 บาทเท่านั้นเองนะครับถูกมากๆสำหรับ performance ระดับนี้นะราคานี้ถือว่าแบบโอ้โหเร้าใจสุดๆนะครับคันนี้เป็น CKD นะครับก็เลยทำราคาได้ดีขนาดนี้นะครับรวมถึงทุกคนที่ซื้อไปนะครับจะได้แพ็กเกจ BSI Standard 3 ปีหรือ 60,000 กิโลไปด้วยนะฟินสุดๆนะครับวันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก bmwthailand ด้วยนะครับที่เอา M340i คันนี้มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง sinassada ด้วยนะครับจะได้มาเห็นเรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับการเดินทางสู่ความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ